ขอบคุณครับ แล้วนั่งเสร็จแล้วนั่งโชว์ตัวตรงนี้โอเคไหม นั่งโชว์ตัวตรงนี้โอเคไหมอย่าหันตูดอย่าหันตูดให้กล้องกล้องกล้องอยู่นู่นโอเคไหม โอเคโอเคนะให้นะดิวนะดิวดิวนะ ดิวนะ หันตูด ตูด ตูด <laughs> โอเค ดิวคือดิวดิวอ่ะอย่าเยียบดิวเท่ากับดิวเท่ากับอะไรมาครับทุกคน Creepy Case ในวันนี้มันคือเหตุการณ์ที่มัน เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เว้ยคือเมื่อมีคนไปพบตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ต้องบอกก่อนว่าใครที่กำลังกินข้าวอยู่หรือว่ากินอะไรที่มันมีความเป็นสีแดงมีความเป็นเละๆเนี่ยภาพหมีตัวเนี้ยที่มีคนไปเจอหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยคือมันไม่ใช่หมีเท็ดดี้ธรรมดาแต่มันคือหมีที่คาดว่ามีการบอกว่ามันเหมือนกับเอาหนังมนุษย์มาเย็บเป็นหมีเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มันจะมีภาพนี้โผล่มาเยอะมากมันคือภาพนี้ครับมีคนไปพบตุ๊กตาหมีตัวนี้มีคนเอามาวางไว้ที่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตครับแล้วก็มีคนโทรแจ้งตำรวจแล้วเขาบอกว่ารายละเอียดของตุ๊กตาหมีตัวนี้แม่งเหมือนแบบเอาหนังมนุษย์มาเย็บจริงๆคือรอยเย็บตะคงตะเข็บคือเหมือนหนังคนจริงเว้ยซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมสรุปข่าวนี้ให้ทุกคนฟังนะครับ และถ้าเกิดว่าช่วงนี้ทุกคนกำลังหาแว่นกรองแสงหรือแว่นเก๋ๆครับอย่าลืม OPHTUS นะครับ OPHTUS ครับ go inter แล้วนะครับทุกคนครับ collab กับอนิเมะชื่อดังอย่าง Spy X Family ครับลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นครับเขาทำแว่นออกมา 2 รุ่นนะครับนั่นคือแว่นแก้มชมพูครับวากูวากูและก็รุ่น Spy Game ครับที่อยู่ในมือเราตอนนี้ฮะซึ่งหลายคนจะคิดไม่ถึงครับว่าผมว่าแว่นรุ่น Spy Game อ่ะน่าเก็บกว่าวากูวากูนะเว้ยจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคือรุ่นนี้มันเป็น DNA ที่แท้จริงของ Spy X Family เว้ยซึ่งตัวเลนเขามีกิมมิคนะครับเพราะเขาแถมการ์ดนี้มาครับคือต้องใส่แว่น Spy Game ถึงจะเห็น Secret Mission นี้เว้ยและวัสดุแว่นดีมากครับซึ่งเขาบอกนะครับว่ามันเป็นวัสดุเดียวกันกับแว่นกันแดดแบรนด์เนมหลักหมื่นเลยนะครับเลนกัน UV ได้จริงครับใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยไม่ใช่แค่เท่อย่างเดียวนะฮะแฟนอาเนียควรมีทั้งสองรุ่นนะครับโดยเฉพาะ Spy Game ครับรุ่นนี้คือคอนเซปต์ดีมากดูจาก detail แว่นครับทำให้เห็นเลยว่าเขามี passion มากๆครับและเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆครับที่ทำแว่นรุ่นนี้ออกมาควรค่าแก่การสะสมยิ่งนักครับและเขาผลิตมาจำนวนจำกัดนะครับต่อไปจะเป็น rare item แน่นอนและอย่าลืมใช้โค้ด SPWS นะครับลด100 บาทครับผมมีโปรของแถมด้วยไปถามที่เพจออฟตัสได้เลยนะครับผม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ เวลาประมาณเที่ยงเนี่ยบรรยากาศในเมืองวิเตอร์วิลล์รัฐแคลิฟอร์เนีย ยังดูเงียบสงบเหมือนเช่นทุกวันฮะ ผู้คนเดินทางเข้าออกปั๊มน้ำมัน AMPM บนถนนแบเวอรี่โรดเพื่อเติมน้ำมัน ซื้อกาแฟหรือแวะพักระหว่างทางฮะ แต่แล้วมีสายโทรแจ้งเข้าหาสถานีตำรวจท้องถิ่นครับ รายงานว่ามีวัตถุต้องสงสัยถูกวางทิ้งไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อฮะ ซึ่งผู้ที่โทรแจ้งตำรวจเนี่ยคือมีอาการเสียงสั่นครับ พร้อมกับเล่าว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันดูเหมือนตุ๊กตาหมีที่ทำจากผิวหนังมนุษย์เลยครับคุณตำรวจหลังจากนั้นครับเจ้าที่ตำรวจรีบเดินทางมายังจุดเกิดเหตุทันทีครับและสิ่งที่พวกเขาพบนั้นมันแทบจะไม่ต่างอะไรจากคำบอกเล่าของคนที่โทรมาเลยเว้ยมันคือตุ๊กตาหมีขนาดกลางๆวางนิ่งๆอยู่บนพื้นปูนหน้าร้านสะดวกซื้อครับข้างกระถางต้นไม้ไม่มีป้ายไม่มีเลเบลไม่มีบรรจุภัณฑ์ไม่มีอะไรเลยที่บ่งบอกว่านี่คือของเล่นครับหรือมันคือของขวัญของใครฮะแต่ว่าสิ่งเดียวที่มันมีคือความผิดปกติที่มองเห็นตั้งแต่แรกพบของตุ๊กตาตัวนี้ครับตุ๊กตาตัวนี้มันไม่มีขนผ้าเหมือนหมีทั่วไปฮะแต่มันถูกแทนที่ด้วยพื้นผิวที่ดูเหมือนหนังของมนุษย์จริงครับหนังที่มันมีสีออกน้ำตาลแดงมีรอยเหี่ยวย่นรอยขีดข่วนที่สำคัญไปกว่านั้นครับคือมันมีริมฝีปากมีเบ้าตาและมีรอยเย็บหยาบๆครับที่ดูเหมือนใช้ด้ายเย็บเนื้อสดจากซากมนุษย์จริงเว้ยมันนั่งอยู่แน่นิ่งไม่ไหวติงแต่ใครที่ได้เห็นผ่านไปผ่านมาคือละสายตาไม่แน่นอนนะก็แน่นอนเราเชื่อว่าไม่เคยมีใครเห็นตุ๊กตาหน้าตาที่บนโลกตั้งแต่เกิดมาเว้ยแล้วภายในเวลาไม่กี่นาทีครับจากผู้พบเห็นเพียงไม่กี่คนนะเรื่องราวของหมีผิวหนังมนุษย์เนี่ยก็ถูกถ่ายรูปครับและแชร์ลงบนโซเชียลพร้อมกับคำถามที่ว่ามันคืออะไรใครเป็นคนเอามาวางตรงนี้และคำที่น่ากลัวที่สุดก็คือหรือว่านี่คือคำเตือนของฆาตกรโรคจิตครับบางโพสต์มีการกล่าวว่ามันอาจจะเป็นร่องรอยของพิธีกรรมลึกลับครับหรือบางคนบอกว่าอาจจะมีเหยื่อรายใหม่ที่ยังไม่ถูกค้นพบครับในขณะที่กลุ่มหนึ่งเนี่ยมีการเชื่อว่านี่คือข้อความจากคนที่อยากให้โลกรู้ครับว่าเขากำลังตามหาเหยื่อรายถัดไปฮะแล้วบางคนก็บอกว่านี่มันเป็นเรื่องงมงายงมงายกันเป็นตุเป็นตะเลยมันโปรโมทหนังเชื่อดิเดี๋ยวก็มีแคมเปญหนังเฉลยออกมาโปรโมทหนังเรื่องตุ๊กตาหมีไล่ฆ่าคนอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเจ้าที่ครับเขาไม่สามารถมองข้ามเหตุการณ์นี้ได้ครับเพราะไม่รู้ว่านี่คือแคมเปญหรือว่าอะไรเว้ยพวกเขาปิดพื้นที่ทันทีฮะและแจ้งกับเจ้าที่จากสำนักงานชันสูตรศพประจำท้องถิ่นนะเข้าร่วมการตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยนี้อย่างละเอียดครับเพราะหากสิ่งที่เห็นนี้มันเป็นของจริงนั่นแปลว่ามีใครบางคนพยายามมาจับผิวหนังมนุษย์จริงๆมาทำตุ๊กตาฮะแล้วนำมันทิ้งไว้กลางเมืองอย่างจงใจและถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะน่าขนลุกมากครับและมันจะน่าขนลุกยิ่งกว่านี้อีกถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมครับการที่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปโดยไม่มีการสืบสวนเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการเปิดทางฆาตกรครับลงมืออีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่มีใครรู้เว้ยหลังจากมีสายแจ้งเหตุถูกส่งเข้ามาครับและภาพของตุ๊กตาหมีประหลาดนี้แพร่กระจายออกไปในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วครับตำรวจเมืองวิเตอร์วิลครับจึงรีบประสานงานกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานชันสูตรศพประจำท้องถิ่นครับซานเบอร์นาร์ดิโนคันทรีเพื่อเข้าตรวจสอบสถานการณ์ทันทีไว้พื้นที่หน้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ที่มีชื่อว่า AMPM ครับถูกกั้นไว้ด้วยเทปสีเหลืองทันทีครับและรถตำรวจหลายคันก็เข้ามาจอดนะขณะที่มีชาวบ้านและผู้ใช้รถที่อยู่บริเวณเนี่ยเริ่มชะลอรถและจอดดูด้วยความสงสัยครับบ้างก็ตกใจ บ้างก็ถ่ายรูป บ้างก็หัวเราะกับความจริงจังนี้ของตำรวจครับ และอีกจำนวนไม่น้อยฮะที่เลือกเดินเลี่ยงออกจากจุดนั้น โดยที่ไม่อยากเข้าไปใกล้มันครับ และเมื่อเจ้าที่กู้ภัยมาถึงครับ พวกเขาพบกับตุ๊กตาหมีตัวที่เป็นประเด็นนี้ครับถูกวางอยู่บนพื้นทางเดินหน้าร้านสะดวกซื้อไม่ห่างจากปั๊มน้ำมันครับ ตุ๊กตาหมีขนาดกลางๆที่ดูเหมือนถูกเย็บขึ้นจากหนังคนเนี่ยที่เราเล่าไปตอนแรกคือดูจากภาพคือแบบมันดูไม่ใช่ของเล่นนะคือใครมันจะเอาของเล่นขนาดนี้มาเล่นวะเนี่ยคือแบบมันน่ากลัวมากริมฝีปากที่ดูเหมือนของคนจริงๆ เบ้าตาที่ถูกฝังไว้กับใบหน้าของมัน และรอยเย็บที่เต็มไปด้วยความหยาบกระด้างครับทำให้เจ้าที่เนี่ยถึงกับต้องสวมถุงมือป้องกันเชื้อโรคฮะก่อนจะเก็บมันใส่ถุงเก็บหลักฐานครับอย่างระมัดระวังที่สุดฮะและภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงครับข่าวสารเริ่มไหลเวียนทั่วโซเชียลมีเดียครับทั้งในรูปแบบของภาพถ่ายและวิดีโอครับบางโพสต์มีคำอธิบายว่าตุ๊กตาหมีที่ทำมาจากศพจริงๆบางโพสต์ระบุว่าเป็นร่องรอยของฆาตกรโรคจิตและบางคนถึงขั้นโยงเรื่องนี้เข้ากับพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ครับหรือว่าการเล่นของที่ผิดศีลธรรมครับและเจ้าที่เนี่ยรู้ดีว่าหากไม่ออกมาแถลงคือเก็บตุ๊กตาหมีตัวนี้ไปแล้วไม่ออกมาแถลงหรือให้มันเกิดความคืบหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยเหตุการณ์นี้อาจจะบานปลายได้ครับกลายเป็นความตื่นตระหนกของสาธารณชนครับพวกเขาจึงส่งตุ๊กตาหมีตัวนี้ไปยังห้องปฏิบัติการสำนักงานชันสูตรทันทีครับและรีบตรวจสอบทันทีเลยและในเวลาต่อมาไม่นานครับผลการตรวจสอบเบื้องต้นก็ออกมาอย่างน่าประหลาดใจครับเพราะมันขัดกับทุกอย่างที่ตาเห็นครับสิ่งที่ดูเหมือนเนื้อเนี่ยเย็บจากศพหรือว่าหนังมนุษย์คนจริงเนี่ยแท้จริงแล้วมันกลับเป็นเพียงลาเท็กซ์ครับหรือว่ายางสังเคราะห์ที่ถูกตกแต่งให้ดูเหมือนผิวหนังคนจริงไว้อย่างสมจริงที่สุดครับซึ่งเจ้าที่สรุปว่าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำมาจากชิ้นส่วนของมนุษย์ครับไม่มี DNA ไม่มีเลือดไม่มีเนื้อเยื่อใดครับที่บ่งชี้ว่านี่เป็นของจากสิ่งมีชีวิตครับมันเป็นแค่วัสดุจำลองครับที่ถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจให้ดูน่าสยดสยองและเหมือนจริงเกินไปฮะและนี่เองทุกคนมันคือจุดเปลี่ยนของคดีจากเหตุการณ์ที่อาจจะเป็นการฆาตกรรมเนี่ยกลับกลายเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับของปลอมครับที่เหมือนจริงจนทำให้คนทั้งเมืองเนี่ยเชื่อว่ามันคือของจริงเว้ยและคนละแวกนั้นคือหวาดผวามากครับเรื่องราวเริ่มเปลี่ยนทิศทางจากการตามหาฆาตกรครับกลายเป็นการตามหาคนที่ว่าใครแม่งเอาตุ๊กตาตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ยจนเกิดความปั่นป่วนมากมายครับและที่สำคัญกว่านั้นนะต้องตามหาต้นตอของตุ๊กตาหมีตัวนี้ว่าใครเป็นคนทำที่สามารถหลอกเจ้าที่มืออาชีพและประชาชนทั้งเมืองได้อย่างแนบเนียนนะจนเกือบทำให้เจ้าที่เนี่ยต้องเสียทรัพยากรทั้งหมดครับกับเรื่องลวงตานี้คนที่หัวเราะอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็พากันหัวเราะกาเข้าไปใหญ่เว้ยก็บอกแล้วว่ามันเป็นของปลอมหลังจากผลการตรวจสอบจากเจ้าที่ชันสูตรครับก็ออกมายืนยันว่าตุ๊กตาหมีที่พบหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันไม่ได้ทำมาจากผิวหนังคนจริงๆแต่มันเป็นเพียงลาเท็กซ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มันสมจริงเกินไปอ่ะคำถามนี้ว่าใครเป็นคนผลิตมันและใครเป็นคนส่งมันมาที่เมืองวิกเตอร์วิลนี้คำตอบนั้นอยู่ที่ชายคนหนึ่งครับในรัฐเซาท์แคโรไลนาเว้ยเขาคนนี้มีชื่อว่าโรเบิร์ตเคลลี่ครับศิลปินอิสระผู้ที่มีชื่อเสียงเฉพาะกลุ่มในวงการ prop แนวสยองขวัญครับและเป็นผู้ก่อตั้งร้านที่ชื่อว่า Dark Seed Creation ครับบนแพลตฟอร์ม Etsy ครับซึ่งขายผลงานแนวหลอน แนวขนลุก และมักถูกนำไปใช้ในการจัดแสดงครับในบ้านผีสิงหรือว่าสวนสนุกแนวเขย่าขวัญครับรวมถึงงานศิลปะใต้ดินหลากหลายประเภทนะแคลรี่ศิลปินคนนี้ครับเป็นคนที่จริงจังกับงานศิลปะของตัวเองเป็นอย่างมากครับ เขาไม่ได้มองผลงานของตัวเองว่าเป็นแค่ของตกแต่งเล่นเว้ยแต่เป็นศิลปะแห่งการแสดงอารมณ์ผ่านของต้องห้ามครับเขาใช้ยางลาเท็กซ์เนี่ยคุณภาพสูงมากย้อมสีมันให้ใกล้เคียงกับผิวหนังมนุษย์จริงครับและใช้เทคนิคการหล่อเฉพาะตัวครับและใช้ด้ายเย็บด้วยมือ handmade อย่างตั้งใจให้รอยเย็บเนี่ยมันดูเหมือนของจริงที่สุดครับและเขาก็ยอมรับกับสื่อว่าตุ๊กตาหมีที่ตกเป็นข่าวน่ะมันคือผลงานของผมจริงฮะและทุกคนเชื่อไหมประโยคต่อมาที่เขาพูดอ่ะมันสำคัญมากเว้ยต่อตำรวจนะคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งจัดส่งให้กับลูกค้ารายหนึ่งที่อยู่ในเมืองวิกเตอร์วิลเว้ยไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุเว้ยแคลรี่บอกว่าเขาทำตุ๊กตาหมีแนวนี้มาเกือบ 20 ปีแล้ว ผลิตออกมาเป็น 10 ตัว โดยแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย เพราะเขาเชื่อว่าของสยองขวัญควรมีเอกลักษณ์เหมือนศพที่ไม่เหมือนกันเหมือนศพแต่ละศพในหนังสยองขวัญเว้ยตุ๊กตารุ่นที่กลายเป็นข่าวเนี่ยมีชื่อในร้านว่า Human Skin Teddy Bear ฮะถูกขายในราคา 115 ดอลลาร์สหรัฐครับและในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้คนมากกว่า 20 คนกดตุ๊กตาหมีของเขาเนี่ยใส่ตะกร้าเว็บไซต์เว้ยเพียงในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงอะโซเอาหมดเลยครับหน้าร้านออนไลน์ของเขาระบุข้อความว่ากำลังเป็นที่นิยมด้วยและมีคนเข้ามาซื้อมาแล้วกว่า 5 รายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับและใต้รูปสินค้ายังมีรีวิวจากลูกค้าเดิมที่กล่าวว่าตุ๊กตาหมีตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากซุกซ่อนตัวตนในฝันร้ายหรือถ้าเกิดว่าอยากรู้สึกถึงสิ่งที่มันผิดปกติเนี่ยเหมือนมันมีชีวิตได้เนี่ยให้ซื้อตุ๊กตาตัวนี้ไปวางในห้องนอนครับซึ่งแครีเองเนี่ยก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับว่าแม้เขาจะไม่ได้ตั้งใจให้ผลงานชิ้นนี้มันกลายเป็นเหตุข่าวสะเทือนขวัญขนาดนั้นแต่ในฐานะศิลปินอิสระของเขาเองเนี่ยเขาก็อดรู้สึกภูมิใจอยู่ลึกไม่ได้เพราะนี่มันแปลว่าผลงานเขาอ่ะมันทรงพลังมากพอเว้ยที่จะปลุกความกลัวของคนได้จริงๆฮะและเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมคงไม่โกหกถ้าบอกว่าผมเนี่ยไม่รู้สึกสนุกกับเนื้อหาในข่าวหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเลยผมเป็นศิลปินที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาโดยตลอดพอมีผลงานสักชิ้นหนึ่งที่ทำให้คนพูดถึงได้เนี่ยผมรู้สึกถึงความประสบความสำเร็จเล็กๆแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบออกมาก็ตามว่าเขาเนี่ยกำลังเล่นกับความรู้สึกความกลัวของคนจำนวนมากครับแต่ว่าแคลรี่เนี่ยก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำตุ๊กตาตัวนี้ไปวางหน้าร้าน AMPM เลยเขาแค่ขายของผ่านช่องทางออนไลน์และก็ไม่มีข้อมูลเลยว่าผู้ที่ซื้อตุ๊กตาเข้าไปเนี่ยจะเอาไปทำอะไรและเขาก็ย้ำว่าผมไม่เคยรู้จักคนที่ซื้อผมแค่แพ็คของแล้วส่งไปตามที่อยู่นั้นที่เขาให้มาเท่านั้นเองสิ่งที่เขาซื้อไปจากผมหลังจากนั้นเนี่ยคือผมก็ไม่รู้แล้วและผมก็ไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมผมด้วยแต่แม้แคลรี่จะไม่มีส่วนร่วมกับการวางตุ๊กตาหน้าร้านฮะความจริงที่ว่าตุ๊กตาสยองขวัญตัวนี้เนี่ยมาจากฝีมือของเขาเนี่ยก็กลายเป็นหัวข้อสำคัญครับที่สังคมพูดถึงกันทั่วประเทศเว้ยสื่อหลายสำนักเริ่มขุดคุยผลงานเก่าๆของเขาครับและพบว่าเขาเคยทำเทียนไขมาก่อนที่ดูเหมือนใบหน้าถูกลอกหนังเนี่ยหรือกระเป๋าหนังมนุษย์ปลอมเนี่ยหมวกที่ดูเหมือนเย็บจากใบหูหรือแม้แต่บล็อกตัวอักษรสำหรับเด็กครับที่มีของคุณผู้ชายติดอยู่ด้านบนภายใต้ชื่อที่ว่า C ดอกจัน CK บล็อก ก็คือคำว่า COCK ซึ่งหลายคนมองว่าเขาเป็นศิลปินแนวสยองขวัญที่ไม่ธรรมดาฮะขณะที่อีกหลายคนเนี่ยมองว่านี่มันเลยขอบเขตของศิลปะไปไกลแล้วแต่ไม่ว่าใครจะคิดยังไงครับความจริงก็คือตุ๊กตาหมีที่คนทั้งเมืองเนี่ยคิดว่าเป็นของสังเวยจากฆาตกรโรคจิตเนี่ยมันมาจากฝีมือของเขาครับผู้ที่ตั้งใจเพียงแค่สร้างฝันร้ายให้จับต้องได้ครับเพียงเท่านั้นเองอันนี้คืออะไรที่เจ้าที่ตรวจสอบเนี่ยพบว่าต้นตอของตุ๊กตาหมีสยองขวัญตัวนี้มันมาจากร้านของ Dark Seed Creation ใช่ไหมในรัฐเซาท์แคโรไลนาครับพวกเขาก็เริ่มสืบย้อนจากข้อมูลการจัดส่งของของ Etsy ครับโดยดูจากรายชื่อผู้ซื้อว่าใครซื้ออะไรไปใครซื้อตุ๊กตาตัวนี้ไปแล้วได้รับสินค้าในประเภทเดียวกันในช่วงเวลาที่สอดคล้องกับเหตุการณ์ครับและในสุดครับก็มาถึงชื่อของชายคนหนึ่งเว้ยนั่นคือเฮกเตอร์คอโรนาครับชายคนนี้มีอายุ 23 ปีครับและเป็นชาวเมืองวิกเตอร์วิลครับชื่อของเขาเนี่ยอยู่ในระบบคำสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ฮะโดยระบุที่อยู่จัดส่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุครับไม่ถึง2ไมล์ซึ่งทำให้เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในทันทีฮะเพราะตุ๊กตาหมีตัวนี้คือมันไม่รับความนิยมเอาจริงนะแค่แบบว่าในภายในช่วงเวลาน่ะใน week น่ะในเมืองวิกเตอร์วิลเนี่ยมีใครสั่งตุ๊กตาหมีตัวนี้บ้างผมว่าแค่เนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยหมดเลยแล้วมันทำให้เจ้าที่ใช้เวลาไม่นานครับในการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมมาทั้งภาพกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้าน AMPM รวมถึงร่องรอยการจัดส่งพัสดุครับจากระบบขนส่งเอกชนและในวันที่ 15 กรกฎาคมครับเพียง 2 วันหลังเหตุการณ์เริ่มต้นเนี่ยเฮกเตอร์ก็ถูกตำรวจเข้าจับกุมอย่างเป็นทางการครับภายใต้ข้อหา 2 กระทงครับได้แก่ 1. แจ้งเหตุฉุกเฉินโดยรู้ว่าเป็นเท็จและ 2. จงใจวางวัตถุปลอมในพื้นที่สาธารณะเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าเป็นของจริงซึ่งถือเป็นการสร้างสถานการณ์ฉุกเฉินเทียมโดยเจตนาครับแม้เขาจะไม่ได้ใช้ความรุนแรงหรือว่าก่ออาชญากรรมทางร่างกายครับแต่การกระทำของเขาเนี่ยมันส่งผลกระทบในวงกว้างครับเกินกว่าที่พวกเราคิดถึงเว้ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยออกแถลงการว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยทำให้ทรัพยากรของหน่วยฉุกเฉินเนี่ยถูกเบี่ยงเบนไปครับจากเหตุการณ์ที่ควรได้รับการช่วยเหลือจริงๆเนี่ยตำรวจควรจะเอาไปช่วยเคสจริงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้ที่รับบาดเจ็บเนี่ยหรือเสียชีวิตในที่อื่นเนี่ยที่ควรได้รับการช่วยเหลือเนี่ยมันถูกเบี่ยงเบนออกไปครับเพราะเจ้าที่ต้องเสียเวลาและกำลังคนกับสิ่งที่ไม่มีมูลความจริงเนี่ยคือเนื้อหาข่าวทุกคนคิดว่าก็แค่คนเอาตุ๊กตาหมีมาวางปลอมๆแล้วก็ตำรวจก็มาเอาตรวจสอบเสร็จไม่เจอไปเจอเป็นของปลอมก็ไปจับแล้วก็แค่นั้นก็จบหรือเปล่ามันสร้าง Impact อะไรได้มากกว่านั้นครับและนอกจากการสร้างความตื่นตระหนกในพื้นที่แล้วฮะการกระทำของเฮกเตอร์เนี่ยยังทำให้เจ้าที่นิติเวชครับหน่วยพิสูจน์หลักฐานเนี่ยและแม้แต่เจ้าที่ประชาสัมพันธ์ของเมืองเนี่ยต้องใช้เวลาเกือบ 2 วันเต็มฮะในการชี้แจงกับสื่อมวลชนและประชาชนด้วยโดยเฉพาะในช่วงแรกที่ยังไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นของจริงหรือของปลอมครับแล้วมันก็มีข่าวลือหลายกระแสในท้องถิ่นนะที่เชื่อมโยงตุ๊กตาตัวนี้เข้ากับคดีคนหายในพื้นที่ใกล้เคียงครับซึ่งการเชื่อมโยงอะไรแบบนี้มันทำให้ครอบครัวของผู้สูญหายครับเกิดความเครียดมากและหวาดกลัวมากขึ้นครับซึ่งพวกเขาอาจจะคิดว่าลูกของเขาที่หายตัวไปเนี่ยมาเป็นหนึ่งในตุ๊กตาตัวนี้หรือเปล่าคือเขาเครียดกันมากเว้ยคือลองคิดดูแล้วเกิดว่าเราเป็นครอบครัวในเมืองเมืองนี้แล้วคือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วคือตุ๊กตาหมีตัวนี้มันถูกมาวางไว้เนี่ยแล้วก็มีคนโยงว่าเฮ้ยเป็นผิวหนังของคนที่หายตัวไปหรือเปล่าแล้วเราอ่ะนั่งอยู่บ้านเฉยๆนั่งดูข่าวอ่ะกำลังจะมีความหวังในการหาลูกตัวเองที่หายตัวไปเนี่ยแล้วคือเจออะไรแบบนี้คือมันเครียดนะเว้ยและแม้เฮกเตอร์ครับยังไม่เปิดเผยแรงจูงใจเบื้องหลังครับจากการกระทำของเขาหลังถูกจับกุมครับแต่จากข้อมูลที่เจ้าที่เปิดเผยเบื้องต้นเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาทางจิตเวชครับและไม่ได้มีประวัติอาชญากรรมร้ายแรงครับและไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเขาต้องการทำร้ายใครอย่างตรงๆครับซึ่งทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าเขาอาจจะมองเรื่องนี้เป็นเพียงแค่ การแกล้งเล่นครับหรือแค่เรื่องสนุกเว้ยแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงนะมันกลับหนักหนากว่าที่สังคมคิดมากครับและนอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่าเฮกเตอร์เนี่ยเคยโพสต์ภาพตุ๊กตาหมีที่คล้ายกันนี้เนี่ยลงในบัญชีโซเชียลมีเดียส่วนตัวเว้ยพร้อมกับข้อความที่คลุมเครือเกี่ยวกับความตายครับซึ่งแม้เจ้าที่เนี่ยจะยังไม่ยืนยันความเกี่ยวข้องของโพสต์เหล่านั้นกับเหตุการณ์นี้โดยตรงนะแต่มันก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่อยู่ในระหว่างการสืบสวนครับแล้วก็ในเวลาน่ะสื่อเริ่มตั้งคำถามว่าไอ้ชายหนุ่มวัย 20 ต้นๆคนนี้เนี่ยต้องการสื่อสารอะไรใช่ไหมหรือพยายามเรียกร้องความสนใจจากโลกใบนี้ฮะโดยการใช้วิธีที่มันแปลกประหลาดแบบนี้จนหลุดจากขอบเขตความเป็นมนุษย์ไปเนี่ยหรือบางทีเขาอาจจะไม่ต้องการอะไรเลยเว้ยนอกจากการได้เห็นคนอื่นหวาดกลัวครับกับของที่เขาเป็นคนเอามาวางเองฮะให้ผู้คนสะอิดสะเอียนหรือคลื่นไส้เล่นๆแหละและหลังจากเหตุการณ์ตุ๊กตาหมีผิวหนังมนุษย์กลายเป็นข่าวใหญ่ครับสื่อมวลชนท้องถิ่นและระดับประเทศเนี่ยต่างให้ความสนใจกับเรื่องนี้อย่างล้นหลามครับไม่ใช่แค่เพราะมันน่ากลัวแต่เพราะมันก่อให้เกิดการตั้งคำถามในระดับที่ลึกว่าอะไรคือขอบเขตของศิลปะเว้ยหลังจากนั้นน่ะมีการโจมตีศิลปินแคลรี่ครับผู้คนจำนวนมากเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในร้านค้าออนไลน์ของโรเบิร์ตแคลรี่มากขึ้นเลยครับบนแพลตฟอร์มของ Etsy ยอดสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นจนสินค้าบางชิ้นเนี่ยขึ้นสถานะหมดครับภายในระยะเวลาไม่กี่วันเว้ยมันทำให้เห็นได้ว่ามีคนจำนวนมากเนี่ยสนใจซื้อของที่มีลักษณะคล้ายกับตุ๊กตาหมีตัวเดียวกันนี้ฮะหรือว่าเทียนในรูปใบหน้าของมนุษย์หมวกหนังปลอมที่ดูเหมือนเย็บจากหนังแท้หรือแม้กระทั่งบล็อกตัวอักษรเด็กครับที่มีอวัยวะเพศชายแปะอยู่ฮะแต่เป็นของปลอมนะไม่ใช่ของจริงนะทั้งหมดนี้ครับคือสินค้าที่วางขายอย่างเปิดเผยครับและได้รับการรีวิวอย่างจริงจังในฐานะของสะสมสายสยองครับซึ่งการที่ร้านของแคลรี่เนี่ยได้รับความสนใจเนี่ยคือไม่ใช่เรื่องแปลกเว้ยแต่สิ่งที่ตามมาเนี่ยคือคำถามจากทั้งนักวิจารณ์สื่อครับนักจิตวิทยาและแม้แต่ประชาชนทั่วไปครับว่าแบบนี้เนี่ยมันเรียกศิลปะได้จริงเหรอเขาบอกว่าเขามองผลงานของตนเนี่ยว่าเป็นการพูดแทนฝันร้ายของมนุษย์ครับเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตหรือว่าสร้างความเสียหายแต่เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาภูมิใจที่ผลงานเขาเนี่ยทรงพลังมากพอจะสร้างความรู้สึกบางอย่างให้กับคนได้จริงๆฮะแต่ว่ายังไงก็ตามคือโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่ที่เจตนาของศิลปินเนาะคือหากผลงานนั้นมันหลุดออกไปสู่สาธารณชนเงี้ยและก่อให้เกิดความหวาดกลัวเงี้ยเกิดความเข้าใจผิดหรือว่าแม้แต่ทำให้เจ้าที่เนี่ยต้องใช้ทรัพยากรอย่างมากกับสิ่งที่มันไม่ใช่เหตุการณ์ฉุกเฉินจริงเนี่ยมันอาจจะหมายถึงความรับผิดชอบหรือเปล่าที่ศิลปินเองก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เช่นกันแล้วก็มีนักจิตวิทยาสายอาชญาวิทยาครับหลายคนเนี่ยให้ความเห็นว่าปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับโลกเคยมีศิลปินที่ตัดแขนตัวเองแล้วตั้งโชว์ในแกลเลอรี่เคยมีคนใช้เลือดตัวเองวาดภาพเคยมีการประมูลโครงกระดูกปลอมที่ดูเหมือนจริงจนแทบแยกไม่ออกแต่กรณีของตุ๊กตาหมีผิวหนังมนุษย์ตัวนี้เนี่ยเพราะมันไม่ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ไงฮะไม่ได้อยู่ในงานแสดงไม่ได้มีคำอธิบายใดมาประกอบครับแต่มันถูกวางอยู่หน้าร้านค้าในปั๊มน้ำมันที่มีคนผ่านเยอะมากท่ามกลางประชาชนทั่วไปที่มีโอกาสเตรียมใจและไม่มีทางรู้ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าความเหมือนจริงเกินไปของมันนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาครับซึ่งไอ้ประเด็นเนี้ยมันนำไปสู่การตอบคำถามที่ยากจะตอบไปถ้าศิลปะชิ้นหนึ่งคือสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์ได้ทุกรูปแบบแล้วเมื่อไหร่มันจะกลายเป็น อันตราย และเมื่อไหร่ที่มันไม่ใช่แค่การแสดงออกแต่เป็นการล้ำเส้น ซึ่งบางคนมองว่าศิลปินเนี่ยมีสิทธิ์แสดงออกมาได้อย่างเสรีไว้หากไม่ทำให้ใครเดือดร้อนโดยตรง ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเสรีภาพทางศิลปะเนี่ยควรมีขอบเขตและจรรยาบรรณครับเมื่อสิ่งที่สร้างขึ้นมาเนี่ยอาจทำให้คนอื่นเข้าใจผิดรู้สึกถูกคุกคามหรือแม้แต่สร้างความกลัวจนถึงขั้นขีดสุดครับและในกรณีของตุ๊กตาหมีตัวนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยไม่มีผู้เสียชีวิตไม่มีศพจริงๆแต่สิ่งที่มันทิ้งไว้คือบรรยากาศของความไม่มั่นใจเว้ยความกลัวที่ไม่รู้ที่มาที่ไปและคำถามที่มันยังไม่มีคำตอบว่าหากคราวหน้าไม่ใช่ของปลอมขึ้นมาเราจะรู้ได้ไงจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือเปล่าเหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นบทเรียนสำคัญครับที่สังคมอาจจะต้องเผชิญครับไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมายหรือความผิดทางอาญาเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของจริยธรรมครับการรับผิดชอบต่อผลกระทบจากการสร้างสรรค์เนี่ยและความเข้าใจผิดร่วมกันในสังคมเนี่ยว่าความจริงกับสิ่งจำลองเนี่ยมันควรถูกวางไว้ตรงไหนเพื่อไม่ให้สิ่งที่เป็นเพียงเหมือนตุ๊กตาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดเคสจริงขึ้นมาเนี่ยเราจะเสียเวลากับมันไหมหรือไม่มีใครสนใจมันอีกเลยแต่สุดท้ายนะครับแม้ว่าตุ๊กตาหมีผิวหนังมนุษย์นี้มันจะไม่มีชีวิตจริงเนาะมันไม่สามารถพูดได้ไม่สามารถขยับได้ไม่สามารถทำร้ายร่างกายใครได้แต่หากมันถูกออกแบบมาให้มันสมจริงเพียงพอแบบนี้แบบที่ตำรวจแล้วก็ทุกคนเนี่ยไปเสียเวลากับมันเนี่ยมันก็สามารถปลุกความกลัวของใครบางคนมาได้ครับหรือว่าการโยงเรื่องราวของคนหายครับที่เขาอาจจะคิดมากว่านี่คือครอบครัวของเขาหรือเปล่าแต่ผมว่านะสุดท้ายนะผมคิดว่าตัวศิลปินเองอ่ะผมว่าเขาไม่ได้ผิดนะเว้ยหรือว่าตัวแคลรี่เองเขาก็สร้างผลงานขึ้นมาแล้วก็วางขายเพียงแต่ว่ามันสมจริงเกินไปอ่ะสมมตินะถ้าเกิดว่าเป็นศิลปินที่ไม่สามารถสร้างผลงานที่มันสมจริงได้ขนาดเนี้ยและเอาไปวางแล้วคนก็จะคิดว่าตุ๊กตาหมีเนี่ยใครทำขึ้นมาวะเนี่ยก็ดูน่ากลัวนะแต่มันไม่สมจริงไงมันจะกลายเป็นประเด็นแบบนี้ไหมครับคือ skill ของแคลรี่เนี่ยมันสมจริงเกินกว่าที่จะมองเป็นของปลอมไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาแต่ประเด็นเลยนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอีผู้ชายที่ชื่อว่าเฮกเตอร์เนี่ยไปซื้อมาแล้วมาวางไว้ปั่นคนแบบมาเกรียนคนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเงี้ยผมว่าไอเนี่ยผิดคือศิลปะของแคลรี่เนี่ยมันอยู่ในพื้นที่เขาทุกคนเข้าใจไหมแบบสร้างผลงานขึ้นมาขายออนไลน์คือมันก็ต้องขายออนไลน์เพื่อยังชีพปะยกเว้นเสียแต่ว่าแคลรี่สร้างผลงานขึ้นมาเอาไปวางไว้กับมือเองวางไว้ด้วยตัวเองเพื่อให้มันกลายเป็นไวรัลเว้ยแล้วให้ศิลปะของเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่สื่อเฮ้ยแต่มันก็มีบางคนคิดว่าไอ้ผู้ชายที่ชื่อเฮกเตอร์ร่วมมือแคลรี่แล้วแคลรี่เนี่ยให้เอาตุ๊กตาตัวเองไปวางไว้เพื่อมันเกิดเป็นข่าวขึ้นมาแต่อันนี้คือไม่มีข้อพิสูจน์นะเว้ยเราไปกล่าวหาแคลรี่แบบนี้ผมว่ามันก็ผิดนะยกเว้นแต่มีหลักฐานนะครับและนี่คือเรื่องราวของตุ๊กตาหมีผิวหนังมนุษย์ที่มันดูเหมือนคนจริงเว้ยบอกตรงนะอยากได้ <laughs> อยากได้คือชอบอะไรในแนวนี้อยู่แล้วสังเกตว่าไออิโตตุนจิ Slug Girl หญิงหอยทากผมยังคงตั้งวางตรงนี้มองมันทุกวันมองหญิงคนนี้ด้วยสายตาที่มองผมในขณะที่ผมทำสคริปต์หรือว่าอัดรายการอยู่ทุกวันทุกคนอยากรู้ว่ามุมมองเป็นไงนี่ผมถ่ายให้ดูอันนี้คือกล้องใช่ไหมนี่ นี่อยู่ตรงนี้เลย ยังอยู่ตรงนี้ <laughs> ยังจ้องมองทุกครั้งที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ คือรู้สึกว่ามันคืองานศิลปะ แล้วความสมจริงของแคลรี่ที่เขาใส่ลงไปในผลงานของเขาเองอ่ะ คือเขาต้องใช้ทั้งชีวิตในการ craft ชิ้นนี้ขึ้นมาเว้ย คือ skill ของเขาที่ถูกฝึกมาตลอดชีวิตอะมันมาอยู่ในผลงานชิ้นนี้ คือผมก็อยากเก็บผลงานชิ้นนี้ของเขาเอาไว้เข้าใจไหมถ้าเกิดว่าเข้าไปในเว็บตอนนี้แล้วคือมันยังมีสินค้าอยู่ ผมอาจจะซื้อมาแล้วเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะ อาจจะถ้ามันไม่หมดก่อน แล้วก็ค่าชิปปิ้งมันไม่แพงเกินไป เคยว่าจะซื้อผลงานชิ้นนี้ของศิลปินจากทางฝั่งอเมริกา คือสินค้ามัน 3,000 บาทชิปปิ้งแม่ง 4,000 อ่ะ คือค่าชิปปิ้งค่าส่งแม่งแพงกว่าสินค้าผมก็เลย กูไม่เอาก็ได้ เดี๋ยวผมลองเช็คราคาดูก่อนถ้าเกิดว่ามันไม่โอเวอร์เกินไปผมอาจจะสั่งมาคือรีวิวให้ทุกคนดูนะสำหรับเคสในวันนี้มีประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่ในเคสหน้าครับขอให้วันนี้วันที่ดีของทุกคนนะครับรักตัวเองให้เยอะดูแลสุขภาพด้วยครับบ๊ายบายครับผม